จิ๊บ
อะไรคะ
ถามอะไรเด็
ว่า
เห็นพูดอยู่นั่นแหละ ออร์แกนิกออร์แกนิกอินทรีย์อินทรีย์เนี่ยมันมันดีกว่าเคมียังไงไอ้รู้อยู่แล้วว่าดีกว่าเคมียังไงมันรู้อยู่แล้วแหละ
อืม
แต่ทำไมพูดได้ทุกวันเลย ออร์แกนิกออร์แกนิกอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนี้เอออะ
ถ้า อ่ะ
ไหนลองฟังดูดิ
เอาแบบว่าเลี้ยงเลี้ยงอยู่บ้านก่อนนะ
อืม
แบบไม่ทำธุรกิจนะ เลี้ยงอยู่บ้านก่อนนะคะ
อืม
ปลอดภัย ไม่มีสารตกค้าง ปลอดภัยกับคนที่เรารัก เราจะฉีดพ่นไปตรงไหน มันก็ไม่ทำให้เกิดอันตรายกับคนในครอบครัวหรือว่าสิ่งแวดล้อม
อ่ะ
อ่ะ
ต้องไงต่อ
ถ้าในเชิงธุรกิจนะคะ
อืม
ถ้าสมมุติว่าเรา ใช้ออร์แกนิกเนี่ย อย่างเช่น เชื้อราไตรโคเดอร์มา อ่ะ ยกเชื้อราไตรโคเดอร์มาแล้วกัน ฉีดพ่นเพื่อจัดการเชื้อราใช่ไหม แต่ถ้าเราใช้เคมีอะค่ะ เพื่อที่จะจัดการเชื้อราเนี่ย มันใช้แล้วมันก็จบ มันก็ต้องซื้อใหม่ แต่ไอตัวเชื้อราบางตัวที่มันอยู่ในอินทรีย์ค่ะ มันเป็นสิ่งมีชีวิต มันสามารถขยายพันธุ์ต่อเชื้อไปได้เรื่อยๆ มันคือการควบคุมต้นทุน ในขณะเวลาตอนนี้ที่ราคาไม้มันตกอะค่ะ เราไม่สามารถที่จะอัพราคาขึ้นได้ จะทำให้เหลือกำไรเยอะขึ้น คือต้องควบคุมต้นทุนให้ต่ำลง แบบมีมาตร อ่า แบบเขาเรียกว่าแบบมี มาตรฐานที่มันดีด้วยนะ ควบคุมต้นทุน แล้วก็อย่างถ้าเกิดว่าเราจัดการแมลง ใช้ยาฆ่าแมลงเนี่ย ไอ้ยาฆ่าแมลงจัดการได้ตัวเต็มวัย แต่ตัวอ่อนกับไข่ของมันเดี๋ยวก็ปรับสภาพกลายเป็นว่าแมลงดื้อยาขึ้น ตัวเราได้รับอันตรายแล้วก็ขยายเชื้อไม่ได้ แต่เชื้อ บี ที กับเชื้อเมบิลเนี่ยเป็นเชื้อรา ที่เป็นระบบนิเวศมันสร้างขึ้นมานะคะ เราสามารถจะนำเขามาใช้แล้วก็ขยายเชื้อขยายเผ่าพันธุ์เขาได้
อ่ะแล้วทำไมคนยังใช้เคมีเยอะกว่าออร์แกนิกมันช้าเหรอ
มันชะ
ออร์แกนิกอะ
มันอาจจะยุ่งยากกว่านะคะ แต่ระยะยาวอ่ะ มันจะทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น แต่ว่าถ้าใช้เคมีอย่างเงี้ย มันอาจจะรวดเร็วทันใจ แต่ส่งผลระยะยาวแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นสภาพดินเป็นกรดนะคะ แล้วก็ทำให้เป็นอันตรายต่อสุขภาพเนาะ เมื่อสภาพดินเป็นกรดอะ ไอเชื้อราในกลุ่มเลวมันจะเติบโตได้ดี เมื่อเติบโตได้ดีอะค่ะ ผลผลิตทางการเกษตรหรือว่าโรคที่จะตามมามันมีอีกเยอะแยะมากมาย และปัญหาที่ต้องมาตามแก้อีกเยอะ แต่ถ้าเกิดว่าเริ่มต้นแบบออร์แกนิกมันอาจจะช้า แต่ระยะยาวเราไม่ต้องมาตามแก้ความเสียหาย
โอเค
อืม ประมาณเนี้ยค่ะ
โอเครู้เรื่อง
ใครสนอืม ก็สินค้าออร์แกนิกนะคะ สนใจก็
ก็พูดง่ายๆก็คือก็ต้องทำความเข้าใจช่วงแรกก็ยุ่งยากหน่อยนิดนึง
อืม ใช่ ใช่
ก็จะประหยัดเงินได้มากกว่าเคมีว่างั้น
ประหยัดมากกว่าปลอดภัยนะคะ ทำให้เราเหลือกำไรได้มากขึ้น แล้วก็ทำให้สุขภาพเราดีขึ้น มันทำ มันใช้ได้กับทุก พืชผัก หรือว่าไม้ดอก ไม้ประดับ ไม้ด่าง อะไรเงี้ยใช้ได้หมด หลายๆคนกลัวว่าใช้กับไม้ด่างไม่ได้อะ ให้ดู
เอาเอาเอา เอา
ใช้ได้ไหม อ่ะ
เอาก็ใช้อยู่ใช่ไหม
ใช้อยู่ค่ะ ใช้อยู่นะ นี่ก็ออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่ะพอละเดี๋ยวมันจะนานเกินเดี๋ยวคนไม่ฟัง
อืม อ่ะ
เนี่ยถามแทนคนอื่นนะเนี่ย
ได
โอ้เค
ใครอยากรู้ก็ถามมา ใครอยากรู้อะไรก็ถามมา
โอเคไม่โม้นะ
ไม่โม้ โม้ทำไม
โอ โอเค
บ๊ายบาย